บทที่สิบห้า มงคลจักรวาลใหญ่ Siridhitimatitejojayasiddhimahiddhimahāguṇāparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chasaviññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbaantarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyutā tuyhaṃ hotu, satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāmahāsamuddā ārakkhakā devatā sadā tumhe anurakkhantu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ ปาปะคะหะนิวารณา ปริตตัส ปริตตัสสานุภาเวนะ หันวาเตสังอุปัทเว บทที่สิบหก ภันเทกรัตตคาถา อติตานาคะวาคะเมยะนัมปะภิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่คำนวณไม่คำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว และไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง อตีตัมหะหินันปะอัปปัตตัจจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ก็เป็นอันยังมาไม่ถึง ปัจจุปันนัจจโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสาหิลังอสังกุปปัง ตังวิธามะ นุลูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งในปัจจุในปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลงในธรรมธรรมนั้นได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมในนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัชเชวะกิจจะมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจักรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนโสกะลันเตนะสมา เสนามัจจุนา ก็เพราะว่าความผิดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีวาสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอสังวิหาริมาตาปิ อโหรัตตมะตันทิตัง ตังเว ภันเทกะรัตโตติสันโตอจิกเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบเจ็ด อภินปัญเจขนะปาฐะ ชราธัมโมหิทะลังอนัตตีตา เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธัมโมหิพยาธิงอนัตตีตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิมรณะ มรณังอนัตตีตา เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องได้รับของพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมังสะ โกกัมมะทายา โทกัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสารณะสารโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปะกังวาตัสสะทายาทาภวิสามิ เราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัปเหหิอภินหัง ปัญจเวขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวัน เถิด บทที่แปดพรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวังเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชติวเนอนาถปิณฑิกัสสะอาระเมตักละโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภควเตสิ เตภิกขุภควโตปัจจัยสูสุงภควาเอตทะโวจะเมตายะภิกขเว เจโตวิมุตติยาอาเสวิตาภาวิกตายะพหุลีกตายะญาณิกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสะมะลันทายะ เอทาทะสานิกา ปริกังขากตเมเอกาทัสสะ สุขังสุปฏิสุขังปวิ พุทธตินะปาปกังสุ ปินังปัสสติมานุสานังปิโยโหนติอามานุสานังปิโยโหนติเทวตารักขันติทาสะอักขิทาเทวาสันทังสันทังวากมติตุวะกังจิตตังสมาธิติ มุขวันโนวิปัทสีสติอัฏฐสัง สัมมุโหกาลังกาโลตีอุตลิงอัปปะ วิวิชันโตลัมมะโลกูปะโคโหนติ เมตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิกตายะภาวิกตายะพหุลีกตายะญาณิกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะ สุธามาลันททายะอิเมเทกา ทะสานิสังสาปะทิกังคาอาทิอัตโนทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติ อาทิโอทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติอาทิโอทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติ เมตตาเจโตวิมุตติกติหากาลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพพาหา สัปตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติทัสหากาเลหิโอทิสาทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตะเมหิปัญหากาเลหิอโนทิโสภรณา เมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสัตตาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปานาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพภูตาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพบุคลาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุติ อิเมหิปัญจหากาเลหิโอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตมุติกตะเมหิสัตตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตมุติ สัพพะอิทิโยอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุริสาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอนาริยาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพ เทวาอเวราปัชญานิกาสุขีนังปริหารันตุ สัพเพมนุสาอเวราปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพวินิปติกาอเวราปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุติ อีเมหิสัจจหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกัตตเมเหทัสหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพปุรันติมายะทิสายะสัตตาอเวราปัชญานิกาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะ สัตตาอเวราปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุติสัพเพอุตรายะทิสายะสัตตาอเวราปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะสัตตาอเวราปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปรัตถิมายะอนุทิสายะสัตตาอเวราปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะสัตตาอเวราปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุติ สัพเพปุตตาลิมายะอนุทิสายะสัตตาอเวราปัชญา อนิคา สุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายอนุทิสายะสัตตาอเวราปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะสัตตาอเวราปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายะ สัตตาอเวราปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะสัตตาอเวราปัชญาอานิคาสุขีตังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปานาอเวราปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปานาอเวราปัชญานิคาสุขีตนังปริหารัน ตุ สัพเพอุตรายะทิสายะปานาอเวราปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพ ทักขินายะทิสายะ ปานาอเวราปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปานาอเวราปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะ ปานาอเวราปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปานาอเวราปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะ ทิสายะอเวราปัชญาอนิคาสุขีนังปริหารันตุติ สัพเพ ทักขินายะอนุทิสายะปานาอเวราปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะปานาอเวราปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปานาอเวราปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะภูตาอเวราปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะภูตาอเวราปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะภูตาอเวราปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะ อนุทิสายะปุตตา อเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุตตาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตารยะอนุทิสายะภูตาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะอนุทิสายะภูตาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพเหติมายะทิสายะภูตาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุรติมายะสตะสะ ทิสายะภูตา อเวลาปัจจยา อเวลาปัจ อัพยาอานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุรติมายะทิสายะปุริสาอาเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปัจฉิมายะทิสายะอัตต ปริยา บุคลาอาเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุตรายะอนุทิสายะปุริสาอาเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะทิสายะบุคลิสาอาเวลาปัจจยานิคาปนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมภาปุรติมายะสัตตาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุติ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะบุคลาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะอนุทิสายะบุคลาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะเหติมายะทิสายะบุคลาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุปริมายะทิสายะบุริสาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปุรติมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปัจฉิมายะทิสายะ อัตตภาวะปริยาปนาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุรติมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนา อเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพ ปัจฉิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตารยะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนา อปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพเหติมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาปัจเจอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุปริมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมภาปุรติมายะทิสายะอิทิโยอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมภาปชิมายะทิสายะอิทิโยอเวลาปัชยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมภาอุตรยะทิสายะอิทิโยอเวลาปัชยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมภาทักขินายะทิสายะอิทิโยอเวลาปัชยานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัมภาปุรติมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาปัชยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมภาปชิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมภาอุตรยะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาปัชยานิคาสุขีตังปริหารันตุ สัมภาทักขินายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมภาเหทิมายะทิสายะอิทิโยอเวลาปัชยาอนุคี อนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมภาอุปรติมายะทิสายะอิทิโยอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมภาปุรติมายะทิสายะปุริสาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปชิมายะทิสายะ ปุริสาอเวลาปัชยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมภาปุรติมายะทิสายะปุริสาอเวลาปัชยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมภาทักขินายะทิสายะภาวะปริยาปนาอเวลาปัชยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมภาปุรติมายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาปัชยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปชิมายะทิสาอนุทิสายะปุริสาอเวลาปัชยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุตารยะอนุทิสายะปุริสาอเวลาปัชยานิคาสุขีตังปริหารันตุ สัมภาสัมเพทักขินายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาปัชยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพทเหทิมายะทิสายะปุริสาอเวลาปัชยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุปริมายะทิสายะปุริสา อเวลาปัชยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปุรติมายะทิสายะอเวลา อริยาอเวลาปัชยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปชิมายะอริยะ อริยาอเวลาปัชยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุตารยะทิสายะอริยาอเวลาปัชยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพทักขินายะทิสายะอริยาอริยาอเวอเวลาปัชยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปุรติมายะอนุทิสายะอนาริอาริยาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวอาริยาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตารยะอนุทิสายะสัตตา อเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาอาเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุติ สัมเพอุป ทิ ยายะทิสายะอริยาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพ อุปริมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุรติมายะทิสายะอนาริยาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปัจฉิมายะทิสายะอนาริยาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปุรติมายะทิสายะอนาริยาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะทิสายะอนาริยาอเวลาปัจจยานิคาสุขี นิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุรติมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาปัจจยาอนิคา อัตนังปริหารันตุสัมเพอุตารยะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะทิสายะ อนาริยาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุปริมายะทิสายะอนาริยาอเวลาปัจจยา อานิคาสุขีตนัง ปริหารันตุติ ตันตุสัมเพปุรติมายะทิสายะเทวาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปัจฉิมายะทิสายะเทวาอเวลาปัจจยา อัตตานังปริหารันตุสัมเพอุตรยะทิสายะสัตตปริยาปนาอเวลาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะทิสายะเทวาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุรติมายะอนุทิสายะเทวาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุตารยะอนุทิสายะเทวาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพหิติมายะทิสายะ เทวาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุปริมายะทิสายะเทวาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุรติมายะทิสายะมนุสาอเวลาปัจจยา อนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปัจฉิมายะทิสายะ มนุสาอเวลาปัจจยา อนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุตรยะทิสายะมานุสา อเวลาอปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะทิสายะมานุสาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุรติมายะ อนุทิสายะ มานุสาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตังปริหารันตุสัมเพปัจฉิมายะอนุทิสายะมานุสาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตารยะอนุทิสายะมานุสาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตังปริหารันตุสัมเพทักขินายะอนุทิสายะมานุสาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพหิทิมายะทิสายะมานุสา มานุสา อเวลาปัจจยานิคาสุขินังปริหารันตุสัมเพอุปริมายะทิสายะ มนุสาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปุรทิมายะทิสายะวินิปติกาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปัจฉิมายะทิสายะวินิปติกาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุตารยะทิสายะวินิปติกา อเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะทิสายะวินิปติกา อเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุระทิมายะอนุทิสายะวินิปติกา อเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปัจจิมายะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาอปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตารยะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปัจฉิมายะ ทักขินายะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพเหติมายะทิสายะวินิปติกาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุรติมายะทิสายะ วินิปติกาอเวลาปัจจยานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุอิเมหิทัสสหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัมเพสังสตานังปีคตังวเชวาอปีคตัง อุปาคตังวเชวา อนุปาปะคะเต วิเหสังวเชวาอวิเน สาวะสัมเพอัตตา เวลิโนโหนตุมาโหนตุ เตสังสุ มาชุชิโนสุขิตตาโหนตุมาทุกขิตตาติอิเมหิอัตตหากาเลหิสัพเพสัพตาเมตายาติเวตาตังธัมมังเตตยะตีติเจโตสัมภยาปาทายะ ดิพุทธาเนนิวิมุตมุจจะจึงตีติวิมุตติติเมตาจะเจโตวิมุตติเจติเมตาเจโตวิมุตติเมตาลัมมะวิหารภาวนานิชิตา บทที่สิบเก้า เทวาเทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขัปปตาจะนิทุกขาพยปตาจะนิพยาโสกัปปตาจะนิโสคาโหนตุสัพเพปิยานิโน เอตา วะเอวตาจับอัมเหหิสัมปทังปุญญะสัมปทังสัมเพภาวานุโมทันตุสัมภสมปติยา ทานังทะทันตุสังยาทายา สีลังละขันตุสัมเพสัมปทา <coughs> ภาวนาภิ รตาโหนตุคันฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภรปตาปัญเจกานะจะยังพลังอรหันตานันตเตเชนะขันธาเมสาปโส <coughs> สัพเพพุทธาภรปตาปัญเจกานะจะยังพลังอรหันตานันตเตเชนะละขันพานามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัญเจกานะจะยังพลังอารันตันตาจันเตเชนะละขันธานามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัญเจกานะจะยังพลังอรหัน จะอรหันยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะละขัน พันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัญเจกานะจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปัญเจกานะจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัญเจกานะจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขันพันธามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจานุฐานด้วยอานุภาพแห่งความเพียรและอานุสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระประสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดี จงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาสาธุในการสวดสาธยายมนต์ ธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่ง อานานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จทุกประการเทอญสาธุ จงสำเร็จทุกประการเทอญสาธุ